ปลาช่อน ลุยสวน ขั้นตอนแรก เราต้องไปทอดกันก่อนจ้า ไปทอดกัน ปลาช่อนลุยสวนของแท้เด้อเนี่ย ขั้นตอนแรกเทน้ำมันลงกระทะก่อน
ไปเทลงกระทะสิไปเทใส่ เชฟ อุ้ย ไอ้เนี่ยก็ปลาคอลุยสวนติ
ปลาช่อนลุยสวน
ปลาคอลุยสวน
รอน้ำมันเดือด
แต่ปลาคอเขาจะตัดครึ่งด้วยค่ะ เราก็จะตัดครึ่งมันจะทอดง่าย ตัดครึ่งมันพอ ก็ไฟก่อน แบ่งจากไฟจะไหม
แกงจากปลาทำไม
โอ้แบ่งแก้ให้หน่อย ไป แล้วไป
ทอดปลาเสร็จแล้ว เรามาปรุงน้ำยำกัน ปลาช่อนลุยสวน ขั้นตอนแรก พริกเผา แกะยังไง เดี๋ยว พริกเผา หก <laughs> อร่อย ประมาณ2 ช้อนโต๊ะ เลอะเรียบร้อย เปื้อน พริกเผา ตามด้วย น้ำตาลปี๊บ แกะไม่ออก ผงนัว ผงปรุงรส บักนาว บีบบักนาว ตามชอบ เม็ด ช่างมัน น้ำปลา
ขยกด้วยเต้นนำที่ โคเล
โคลีโคลี
เป็นตาแซ่บ
ชิม แซ่บ เพิ่มมะนาวอีกนิดหนึ่ง
เบิ่ง แซ่บบ่แซ่บอยู่กับเฮาซิมเบิ่ง
แซ่บชิม ตากล้องชิม เปรี้ยวเรา แซ่บแล้วใส่ เครื่องลงไป
มีอย่างเด้
กระเทียมสับ หอมแดงใบมะกรูดมะนาวตะไคร้พริก
ตะไคร้
ผักชีใบเลื่อย
หอมปี
มะม่วงหรือหอมเปรย์
<laughs> หอมปี
แล้วก็มะม่วงสับ ใส่ไปเลย ที่สวนเรามีอะไรเราก็ใส่ไปเลย
ถ้าบ่มี
ถ้าบ่มีก็ซื้อเอา
ซื้อ <laughs>
โคลี
หอมจัง
โอ้
เพื่อนคุณผู้ชม
เสร็จ จัดเสิร์ฟใส่จาน
ปลาที่เรา
จัดเสิร์ฟ
ทอดไว้
นี่มีผักชี โรยหน้า
ห่วมทอดยาก
หัวหายไปหนึ่งตัวเจ้าค่ะ
หัวอยู่ไหน กระบักอันนั้น นู่นนอนอยู่ซุนหัวมัน
ทีนี้เราก็จะ ราดลงไปเลยนะ
ลาดตัวมัน ลาดตัวมันนั่นแหละนั่นแหละว้าวโอ้ นี่เป็นจังไดเป็นจังได
ตำไร่ตำสวนเนาะพี่น้อง มายำกันในสวนเลย
เสร็จ
นี
โอ้เป็นตาแซ่บ
่ แล้วก็ ผักชีโรยหน้าเลย ขาดอะไรอีก ถั่วดิน ถั่วคั่ว ถั่วตัดโรยไปเลย
หัวดินหัวดิน
ครับ น่ากินมากเลย
บ่เห็นปลาแล้วบัดนี้ เห็นแต่สวน
ลุยสวน ปลาช่อนลุยสวน พร้อมเสิร์ฟแล้ว มาเด้อ